สวัสดีครับกลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลสูงแรกครับแนวทางสูงแรกครับกับผมครับหนิงสูงแรกครับพบกันประจำวันศุกร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ครับ 2566 ครับ พบกับแนวทางสูงแรกครับครึ่งแรกไม่ยิงย้ำครึ่งหลังครับตามเทคนิคการลงทุนสูงแรกของเรานะครับครึ่งแรกเราก็จะลงทุนกันที่ราคา1ลูกครับน้ำ80 ขึ้นไปนะครับหรือรอที่ครึ่งครบลูกครับน้ำนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ ครึ่งแรกไม่ยิงก็ย้ำครึ่งหลังครับ ที่ราคา 1.5 หรือ 1.25 หรือ 1 ลูกครับก็แล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละคนนะครับ ส่วนท่านที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP ครับ แอด ID Line ครับด้านหน้านี้ครับหรือสแกน QR Code ด้านหน้านี้ครับเพื่อขอเข้าร่วมกลุ่มกันได้เลยนะครับในกลุ่มก็จะมีสอนเทคนิคการคัดบอลครับคัดบอลอย่างไรให้เกิดสกอร์สอนเทคนิคการลงทุนครับลงทุนอย่างไรให้ได้กำไรครับลงทุนการวางเงินแต่ละไม้ครับว่าลงทุน กันอย่างไรครับให้มันได้กำไรครับลงทุนไม้ละเท่าไหร่ครับมีบอกอยู่ในกลุ่มครับท่านที่สนใจก็แอด ID Line ด้านหน้านี้ครับหรือสแกน QR Code ด้านหน้านี้ขอเข้าร่วมกลุ่มกันได้เลยนะครับ ในกลุ่มมีเทคนิคดีๆบอกอีกอย่างเยอะแยะแน่นอนครับแล้วก็มีทีเด็ดอีกจากหลายท่านเลยทีเดียวครับในกลุ่ม VIP ของเราครับ VIP 1 VIP 2 ก็เต็มที่เลยครับ 1,000 คนครับการันตีกลุ่มดีด้วยจำนวนสมาชิกครับแล้วก็เปิด VIP 3 VIP 4ครับเพื่อรองรับสมาชิกครับที่เข้ามากันเรื่อยๆครับเข้ามาทุกวันครับ ก่อนอื่นก็ขอสรุปผลครับฟุตบอลเมื่อคืนครับที่ให้ไปครับให้ไป5คู่ครับก็มีพลาดไป1คู่ครับไปยิงครึ่งหลังครับยิงไวแล้วก็แช่แล้วคู่แรกครับส่วน VIP ผมก็ทำกำไรกันไปได้อย่างต่อเนื่องครับ แล้วก็มีตัวแถมก็เข้าไปทั้งหมด3คู่ครับรวมคู่ VIP ก็เป็น4คู่ครับมีพลาดไป1คู่ครับโดยรวมก็ยังมีกำไรนะครับ วันนี้ผมก็มีตัว VIP 1ตัวพร้อมกับตัวแถมอีกเช่นเคยครับ ตัว VIP ผมวันนี้เตะ2ทุ่มครับเป็นฟุตบอลอิตาลีครับยูทครับเป็นฟุตบอลเด็กของอิตาลีส่วนตัวแถมก็เริ่มเตะจาก3โมงแล้วเป็นฟุตบอลออสเตรเลียเอลีกครับตัวแถมนี้จะขึ้นอยู่ด้านล่างครับคือจะขึ้นที2ทีมบ้าง3ทีมบ้างครับไล่ๆกันไปครับมีทั้งหมด10ทีมครับ10ตัวครับรวมตัว VIP ด้วยครับวันนี้ครับ วันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์ตัว VIP ผมว่าเป็นฟุตบอลอิตาลียูทครับ หรือบอลเด็กอิตาลีครับเป็นเจ้าบ้านครับอาตาลันตาเยาวชนครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของยูเวนตุสเยาวชน คู่นี้เตะเวลา2ทุ่มครับตามเวลาบ้านเราครับ ราคาเปิดมาครับเป็นทีมเยือนครับยูเว่ครับยูเวนตุสครับต่อราคาครึ่งลูกครับแต่น้ำฝั่งอาตาลันตาครับ 0.99 ครับแต่น้ำฝั่ง ทีมเยือนครับยูเวนตุสครับ 0.85 ราคานิ่งครับราคาไม่ขยับเลยเพราะว่ามันเป็นฟุตบอลเด็กกับราคาเลยไม่ขยับครับ น่าจะขยับอีกทีก็ใกล้ๆเตะครับ ราคาสูงครับเปิดมาสูง3ครับจ่ายน้ำฝั่งสูงครับ 0.88 จ่ายน้ำฝั่งต่ำครับ 0.93 ราคาสูงก็นิ่งเช่นกันครับ ราคาพูก็เปิดมาครับจ่ายเจ้าบ้านชนะครับที่ 3.50 เสมอจ่าย 3.75 และทีมเยือนชนะจ่าย 1.83 ราคาพูครับเสมอ 3.75 นี่เป็นราคาพูที่ อยู่ในเกณฑ์นะครับของฟุตบอลแฮนดิแคปครึ่งลูกครับ หรืออาจจะสูง นิดหน่อยครับแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ครับ ในเกณฑ์ของฟุตบอลแฮนดิแคปครึ่งลูกครับราคาพูเจ้าบ้านขออภัยครับราคาพูบอลต่อครับ 1.83 ครับเป็นราคาพูที่อยู่ในหน้าบอลต่อครับจะเปิดเกมบุกเข้าใส่ทีมเยือนครับราคาพู 1.83 ครับ แต่ ราคาพูเจ้าบ้านครับบอลรองครับ 3.50 นี่ครับเป็นราคาพูที่บอกเลยครับวันนี้ครับเจ้าบ้านครับอาตาลันตาครับเปิดเกมแรกกับทีมเยือนยูเวนตุสแน่นอนครับเพราะว่าราคาพูชนะของเจ้าบ้านนั้นจ่ายน้อยกว่าราคาพูเสมอครับราคาพูแบบนี้ครับเจ้าบ้านครับมาเปิดเกมบุก สู้แน่นอนครับไม่ใช่มาอุดครับไม่ได้เล่นในบ้านแล้วอุดครับ คือเปิดเกมแรกกันแน่นอนครับฟุตบอลที่เปิดเกมแรกกันคือโอกาสมีประตูมันเกิดขึ้นสูงครับในฟุตบอลหน้าแบบนี้ครับ เรามาดูผลงานในลีกของทั้งคู่ครับ เจ้าบ้านครับอาตาลันตาเยาวชนครับแข่ง 20 นัดครับชนะ 5 เสมอ 5 แพ้ไปถึง 10 นัดครับ ยิงได้ 29 ประตูครับเสียไป 37 ประตูครับมี 20 แต้มครับอยู่อันดับที่ 16 ครับฝั่งทีมเยือนครับยูเวนตุสเยาวชนนะครับ แข่ง 20 นัดเท่ากันครับชนะ 11 เสมอ 4 แพ้ไป 5 ครับ ยิงได้ 48 ประตูครับเสียไป 33 ประตูครับมี 37 แต้มครับอยู่อันดับที่ 2 ครับ เรามาดูแรงจูงใจของเจ้าบ้านกันก่อนครับอาตาลันตาครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 16 ครับ อยู่ก็เกือบ บวยครับบวยนี่ อยู่อันดับที่ 18 ครับ นำอาตาลันต้านำรองบวยอยู่ 5 แต้มครับก็ต้องการทำแต้มครับเพื่อขยับตัวเองขึ้นมาครับ ถ้าเกิดชนะนัดนี้ก็จะมี 23ก็จะขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 14 เลยทีเดียวครับ ฝั่งแรงจูงใจของ ทีมเยือนครับยูเวนตุสค่อนข้างดีครับยูเวนตุสครับ ตอนนี้มี 37 แต้มครับถ้าเกิดชนะนัดนี้จะมี 40 แต้มขึ้นไปจ่าฝูงก่อน แรงจูงใจครับคือชนะนัดนี้ แต้มจากแซงเลเช่ 1 แต้มครับ จะขยับขึ้นไปจ่าฝูงก่อนครับ คือแรงจูงใจของทีมเยือนครับแต่ว่าแรงจูงใจของเจ้าบ้านนั้นก็ดีครับต้องการแต้มครับเพื่อขยับตัวเองขึ้นมา กลางๆตารางครับก็ตามราคาแล้วฟุตบอลมาเปิดเกมบุกสู้กันนะครับ เรามาดู ผลงานการพบกันของทั้งคู่ครับคู่นี้เจอมาทั้งหมด10 นัดครับมีประตูหนึ่งครั้งแรกครับ9 นัดจาก10 นัดครับแล้วก็มี2ประตูใน90 นาที10 นัดเต็มครับ 100% ครับมี2ประตูขึ้นไปใน90 นาทีครับผลงานการพบกันครับ มันค่อนข้างดีครับของคู่นี้ครับ คือเป็นเจ้าบ้านเอาชนะได้มากกว่าครับอาตาลันตาชนะไป5ครับเสมอกัน2แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่3นัดเท่านั้นครับเจ้าบ้านนั้นทำผลงานได้ดีกว่า ครับแต่ราคาก็เหมือนกันตามราคาเปิดมาครับเจ้าบ้านเปิดเกมสู้ครับฟุตบอลคู่นี้เจอกันนี้เปิดเกมสู้กันตลอดครับ ส่วนมากจะมี3ประตูขึ้นไปครับฟุตบอลคู่นี้ครับ เรามาดู10นัดหลังสุดของเจ้าบ้านกันบ้างครับอาตาลันตาครับมีประตูแค่ครึ่งแรกครับ7นัดจาก10นัดครับแล้วก็มี2ประตูขึ้นไปใน90นาทีก็5นัดจาก10นัดครับ ผลงานการมีประตูครึ่งแรกนั้นค่อนข้างดีครับ เรามาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับยูเวนตุสครับมีประตูหนึ่งครึ่งแรกครับ8นัดจาก10นัดครับแล้วก็มี2ประตูขึ้นไปใน90นาทีก็8นัดจาก10นัดครับผลงานค่อนข้างดีทีเดียวครับสำหรับทีมเยือนยูเวนตุสครับ เรามาดูผลงานการทำประตูและเสียประตูกันนะครับ5นัดหลังสุดครับ ยูเวนตุส5อาตาลันต้า5นัดหลังสุดครับยิงได้5ประตูครับเฉลี่ยแล้วละ1ประตูครับโดยเฉลี่ยเสียไป7ประตูครับ เสียแล้ว 1.4 ประตูครับอันนี้โดยเฉลี่ยนะ5นัดหลังสุดครับกองหน้ายิงทุกนัดกองหลังก็เสียทุกนัดครับสำหรับอาตาลันต้าครับ เรามาดูฝั่งทีมเยือนนะครับยูเวนตุสกันบ้างครับ5นัดครับยิงได้12ประตูครับเฉลี่ยนัดละ 2.4 กองหน้านี่บอกว่าคมมากๆครับ แล้วก็เสียไป7ประตูครับเสียนัดละ 1.4 ประตูเช่นกันครับกองหลังก็เสียประตูทุกนัดเช่นกันครับสำหรับ ทีมเยือนยูเวนตุสครับกองหน้าคมครับ แต่ว่าบุกมากๆก็โอกาสโดนสวนก็มีครับเพราะว่ากองหน้าของเจ้าบ้านนั้นก็ คมเหมือนกันครับเฉลี่ยยิงแล้วละ1ประตูต่อ1นัดเหมือนกันครับ ผลงานค่อนข้างดีครับแล้วตามราคาคู่นี้เปิดเกม บุก แลกกันแน่นอนครับตามราคานะครับตามราคาแฮนดิแคปขออภัยตามราคาพูนะครับ คู่นี้ครับไม่ใช่ว่าอยู่ฝั่งบอลต่อเปิดเกมบุกเข้าใส่อย่างเดียวครับ ก่อนก็ขอขอบคุณครับทุกท่านครับที่กดติดตาม ผมไว้แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจตลอดครับขอบคุณจากใจจริงส่วนท่านที่ชื่นชอบคลิปผมครับก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับเดี๋ยว3 โมงตรงเรามาลุ้นกันครับตัวแถมตัวแรกครับแล้วก็เป็นตัว VP เตะ2 ทุ่มครับสวัสดีครับ